แต่เรื่องของฟาร์มจระเข้เดี๋ยวเล่าให้ฟังเพราะมีเรื่องมาฝากเตือนจริงๆที่จังหวัดตราดนะครับโอ้โหที่นั่นมีอยู่พื้นที่หนึ่งเขาเลี้ยงจระเข้ไว้อยู่ในฟาร์มทีนี้เกิดว่ามีจระเข้หลุดมาแล้วมันไม่ได้หลุดมาแค่ตัวสองตัวโอ้โหเขาบอกว่าเกือบ30ตัวครับ
โอ้
ต้องไปไล่จับที่นี่ครับฟาร์มเลี้ยงจระเข้แห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่บริเวณหมู่9ตำบลคลองใหญ่อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดครับเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างบุญช่วยเหลือธรรมสถานตราดเขต2คลองใหญ่พร้อมกับชาวบ้านจำนวนมากมาที่นี่เลยครับที่ฟาร์มจระเข้แห่งนี้ ช่วยกันสิครับก็มาช่วยกันล้อมจับจระเข้น้ำจืดขนาดความยาวกว่า2 เมตรครับ คือจะเล่าให้ฟังแบบสารคดีแบบนี้ คือจระเข้เมื่อมันหลุดออกมาแล้วมันก็จะต้องหาที่หาทางหาที่อยู่ของมัน
เดี๋ยวคุณผู้ชม
จระเข้น้ำจืดเป็นสัตว์ที่ดุร้าย
ค่ะ พอแล้วคุณผู้ชมคิดว่าดูสารคดี
<laughs>
โอ้ยเอาเล่าข่าวก่อนข่าวเนี่ยยังไง
ได้อยู่เสียงอะได้อยู่
คือมันหลุดออกมาหลายตัวเพราะในฟาร์มแห่งนี้เลี้ยงไว้ทั้งหมดนะ212
อ่ะ
ตัว
โอ้โห
แต่ปรากฏว่าคืนวันที่ 21 มิถุนายนที่ผ่านมาตอนประมาณช่วงตี 3กว่าๆเกิดลมพายุฝนตกหนักในพื้นที่
ค่ะ
น้ำท่วมบ่อจระเข้
อุ้ย
เท่านั้นแหละครับ พวกเราเป็นอิสระแล้ว
เฮ้ย
ออกมาเกือบ30 ตัว
โอ้
โอ
ย
้
แต่มันก็ไม่ได้ไปไหนไกลนะมันก็อยู่ในละแวกนั้นแหละครับคุณผู้ชมครับ
อ๋อ
ชาวบ้านและเจ้าหน้าที่ต้องระดมกำลังมาช่วยกันค้นหาและตามจับนี่เอาใส่จักรยานยน
คุณ
โอ้ยเดี๋ยว
ต์ รถมอเตอร์ไซค์จักรยานยนต์
เอาซ้อนกันมาแบบนี้เลยเหรอ
ซ้อนมาแบบนี้แหละครับ
โอ้
เฮ้ยแต่บรรยากาศเหมือนจับตัวเงินตัวทองยังไงอย่างนั้นเลยนะ
ย
<laughs> คือมันไปหมดจริงๆ
อุ้ยคุณ
ข้างถนนยังมีอ่ะ
ค่ะ
แล้วแถวชุมชนแถวอำเภอก็เจอเหมือนกันที่มันอยู่ข้างป่า
อุ้ยน่าตกใจ
ที่เป็นคลองเล็กๆก็มีด้วย
คุณแล้วเขาเก็บมาหมดไหมเนี่ย
นี่ไงคุณชิสาสงสัย แน่นอนชาวบ้านเขายิ่งสงสัยมากๆนะ
ใช่ค่ะ
ทำยังไงดีจะจับได้หมดไหมเพราะเขากลัวมันจะไปทำร้ายประชาชนได้
ค่ะ
อ๋อมัดปากมัดแขนงี้เลยอ่ะ
อ่ะ นี่แหละก็มัดเอาไว้จับกุมตัวเป็นที่เรียบร้อย
มันหลุดออกมากี่ตัวนะ
หลุดออกมาเกือบ30 สรุปแล้วเนี่ยก็เหลือประมาณสัก27คือจับได้เนี่ยเขาบอกว่าจำนวนเป๊ะๆเลยนะ27ตัว
30 ชัวร์
ชัวร์
ต้องถามอย่างนี้จริงๆนะ ชัวร์หรือเปล่าเหลืออยู่ตัวสักตัวหรือเปล่า
I'm sure เขาบอกว่าจับมาหมดแล้ว
นี่ไงบ่อนี้ไงที่เลี้ยง
ขนลุก
บ่อนี้แหละ
ไม่ใช่บ่อตะกี้เก็บไปนะ
คนละบ่อกัน
คนละอันนะ
แต่ทุกฟาร์มเขาจะมีมาตรการแล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรเป็นเหมือนกับแนวป้องกัน
ค่ะ
อ่ะ
ค่ะ
ไม่ให้จระเข้หลุด
อืม
มีอยู่แล้วแต่บางทีมันก็สุดวิสัยจริงๆอันนี้ก็น่าเห็นใจ
นั่นแหละ ค่ะยังไงก็เนี่ยแหละนะร่วมด้วยช่วยกัน
แต่ที่ผมเคยคุยเจ้าของฟาร์มเขาบอกว่า ทุกปีหรือว่าทุก6 เดือนหรือไม่แน่ใจนะประมาณสัก6
ค่ะ
เดือนแหละเจ้าหน้าที่กรมประมงเขาจะไปดูที่ฟาร์ม
ตรวจสอบ
ค่ะ
ไปตรวจสอบ
ว่ายังอยู่ดีครบไหมเจริญเติบโตเป็นยังไง
ใช่
อ๋อก็ดีนะเขาจะได้ตรวจสอบเรื่องของ
อ่า
ใช่
ว่าสุขอนามัยอะไรต่างๆด้วย
ครับ
ค่ะ